สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้อยพามาดูต้นมะเขือเทศกับต้นโหระพา เขาจะโตสูงไล่เลี่ยกันนะ แต่เราจะไม่ย้ายพร้อมกัน เพราะว่าต้นโหระพานี้เขาลักษณะเขาอวบน้ำต้นเขาอ่อน ถ้าเราจับเขาย้ายตอนนี้เขารากเขาจะเน่า ต้นเขาจะเน่าเนาะ ส่วนมะเขือเทศนี้เราก็จับเขาย้ายง่าย ประมาณนี้จับเขาย้ายต้นให้เขาโตจะได้โตไวๆ อีกประมาณ 2 หรือ 3 วันต้นเขาก็จะแข็งแรงนะ แล้วเราก็จะเอาเขาไปไว้ข้างนอก ตอนช่วงกลางวัน พอตกกลางคืนเราก็เอาเขาเข้าบ้าน เขาจะได้ชินนะ รดน้ำนี้น้อยจะใช้น้ำอุ่นรดทั้งต้นโหระพาแล้วก็ต้นมะเขือเทศนี่แหละ เพราะว่าน้ำที่เปิดน้ำเย็นอะที่เปิดจากก๊อกน้ำทางนี้โดยตรงนะ จะเย็นมากเลยเหมือนน้ำแข็ง แล้วต้นมะเขือเทศกับต้นโหระพาเขาไม่ชอบเนาะเขาจะชอบน้ำเราใช้น้ำอุ่น น้ำอุ่นต้องทนุถนอมเขาหน่อยนะ อันนี้เป็นต้นพริกของปีที่แล้ว น้อยก็ปลูกไว้เอามาไว้ข้างในเขาก็รู้สึกว่าจะออกดอกแล้วนะเนี่ย แต่อากาศข้างนอกยังหนาวเนาะก็เลยเก็บไว้ก่อน รออีกประมาณ 2-3 อาทิตย์น้อยว่านะ คงจะเอาเขาออกไปข้างนอกได้ น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ